สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันเช้าวันนี้ ตีห้าครึ่งครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหก ครับ มีข่าวดีจากธนาคารธกสครับโอนไร่ละพันชาวนาโอนห้ารอบเริ่มโอน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก นี้ครับที่เพจข่าวกระทรวงการคลังขึ้นข่าวว่า ธกสเตรียมจ่ายเงินค่าบริหารจัดการข้าวให้ชาวนาตามนโยบายรัฐบาล ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาทเริ่ม ยี่สิบแปด พยนี้ โดยธกสเตรียมจ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามมติคณะรัฐมนตรีวงเงิน ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทในอัตราไร่ละพันสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ เป้าหมายเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนเริ่มโอนเข้าบัญชีบัญชีเริ่มโอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกหก เป็นต้นไปพร้อมจัดมาตรการคู่ขนานในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก และส่งเสริมสภาพคล่องชาวนาผ่านสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด และสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด นายฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรวงเล็บธกสเปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหก และคณะกรรมการธกส หรือว่าบอร์ดธกสนะครับโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานบอร์ดธกส ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกหก ได้เห็นชอบให้ธกสขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีรายได้และสภาพคล่องในการใช้จ่ายรวมถึงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวให้สามารถขายได้ในราคาสูงขึ้นผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด วงเงิน ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด เป้าหมายผู้ได้รับประโยชน์ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนพร้อมจัดทำแผนการโอนเงิน ส่งถึงมือเกษตรกรเป็นรายภูมิภาคแบ่งเป็นห้ารอบเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน บี เอ ซี Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน บี เอ ซี Connect ทาง ไลน์ บี เอ ซี Family อีกด้วย ในการช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวรัฐบาลได้มอบนโยบายในการจัดทำมาตรการคู่ขนาน เพื่อดูแลและรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกแบบครบวงจรอีกสองมาตรการได้แก่ หนึ่ง สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด วงเงิน สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทเพื่อเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าวโดยไม่ต้องเร่งขายข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากและราคาตกต่ำโดยรัฐบาลรับภาระในการชำระดอกเบี้ยแทนเกษตรกรและธกสยังสนับสนุนค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันกรณีเก็บข้าวเอง ได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรฝากข้าวกับสถาบันเกษตรกร เกษตรกรจะได้รับ จะได้รับห้าร้อยบาทต่อตัน สถาบันจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อตัน สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้ารายย่อย สามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วม สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีได้ ในวงเล็บเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด และ สอง สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยสหกรณ์การเกษตรชุมนุมสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนที่ประกอบธุรกิจรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิก และเกษตรกรทั่วไปโดยสถาบันชำระดอกเบี้ยเพียงร้อยละหนึ่งต่อปีส่วนที่เหลือรัฐบาลรับรับภาระชำระแทน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ call center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจกระทรวงการคลังครับ จะแนบลิงก์ข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรก ให้ท่านผู้ชมอ่านเองครับในรายละเอียด ส่วนแผนการโอน ห้า รอบ เริ่มโอนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เราเคยทำ คลิปเมื่อวานนี้ครับ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ